ฮัลโหล กับทักทายสบายดีตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็หากะตื่นนอนทุกคน ตื่นนอนมาเฮาก็สิไปออกกำลังกายเนาะทุกคนเนาะ สภาพหากะตื่นนอน ไปไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคน ว่าวิธีว่าวิธีออกกำลังกายของน้องฟีมสิเพิ่มสิได้ผลหรือบ่หั้นนะ ไปไปเบิ่งนำเดียวเนาะ ทุกคนเอ้ย อากาศหนาวหนาว อากาศหนาวหนาว ขี้ขลาดออกกำลังกายขี้ขลาด อันนี้ก็คือวิธีออกกำลังกายของเราทุกคนไปนอนบ่
สอง สี่ ห้า
น้องติ๊กนา น้องติ๊กนา สบายดี
สบายดี
สบายดีตอนเช้าทุกคน
สบายดีตอนเช้าด้วยล่ะ
สบายดีจังครับคุณต้น
อย่ามุกม่นกระดอกกับหมานะ
เฮ็ดพี่เลิกกันมา
ปิ้นเสื้อกล้องพีหน้านะ มีนางติ๊กหน้ากับมาอันหดเก็บดินบล็อกไว้นี่
ออกกำลังกายซ้ำเสา
ออกกำลังกายมื้อเช้า
มันหอมหี่ห้าว
อีล่าก็โหนเป็นบ่ติ๊ก
คนมาเป็นได้
โหนกอง
มึง เอาเงิน เอาเงิน มันนักเป็นนัก เป็นนักเยอะ นักนัก นะ หนูจะไป
เอามา
นะ นะนะ นี่คือการนั่นคือได้
จับกล้องเอ้ยได้บ่ล่ะ ลากกับมาพร้อมเลย ตอนนี้แม่ตากับเอ้ยฟีมกับไอ้น้อยกับพระเดวหนอยู่ทุกคนเอ้ยมัน ค่อยกับหนบอแพ้ว่ะในนี้เลย
ข้อยกับคนบ่แพ้คือคือไอ้ฟิง ไอ้ฟิงกับไอ้น้อยอ่อนกับเมตา แล้วก็ น้องจิ้งหน่าคน คนบ่ได้มันนัก นะ มันเป็นนี่กะ นอนไปไล่อยู่หันน่ะ
น้องติ๊กหน้าก็เลยจับกล้องเธอเป็นมือกล้อง
แม
เห็นเอ้ยอ่ยู่บ่อีล่ะ
แม่
เอ้ย
เอาล่องแล้วแม่นี่เราเจ็บมือนี่
พี่เหลอ
เจ็บมือนี่มือ ล่อง
ก่อนหนึ่งบอกก็ เห็นอยู่บ่เอ้ยกับแม่นะ
เห็น
จะเป็นเจอแน่ล่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ร่ำให้รวย
โอ้ย
รวยเป็นเศรษฐีมหาพันล้าน
อีแม่กะ โอ้ยยังเงินถึงฟ้าพุ่นแด้
แม่ฝันดีแล้วเมื่อคืนนี้แม่สิเป็นเศรษฐีสองพันยี่สิบห้าก่อนรอดปีใหม่
นี่แม่เอฟเหรอ
แม่หนดินบล็อก
เบิ่งเอ้ยจะเจอในน่าจะความ
เห็นอยู่
ฝ่ายผู้ มาอยู่
เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
เอ้ยเอฟเหรอ
โอ้ออกกำลังกายซ้ำเช้าเลยนะ
หมอบ๊อบ
อืม น้อยเอฟเหรอ
วิธีนี้เป็นวิธีออกกำลังกายที่ดีมากจ้ะทุกคน ได้ได้ทำงานด้วยได้ออกกำลังกายไปด้วย
อันนี้แหละหมาเอ็ดนะ นะทุกคนหมาเอ็ดมุนและอันนี้นะ
มาเลย
มา
หุ่นอีละ
หมาสั้นเอ็ดมุนแล้ว
ปิ่นเซนะแม่เอ่ยนะ
นี่ นี่ สูงกว่าอีกนี่ สูงนี่
เบิ่งจะเจอในละ จับจะเจอในกล้อง อีกหน้าเอ้ย
ติ๊กหน้าเป็นมือกล้องที่ดีมากจ้ะทุกคน เธอเห็นโผล่เห็นหน้าเนี่ยลูกเมียไม่เห็นเขาตี จับกล้องนะ ไอ้น้อยทำยังไงวะไอ้น้อยนี่วะ
สู้สู้ไอ้ฟินสู้สู้ ไอ้ฟินไอ้ฟินสู้สู้
สู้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 
สู้สู้
สู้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 
ไอ้ฟิน ไอ้ฟินสู้สู้ ไอ้ฟินสู้สู้
ไอ้ฟิล์มแข็งแรง ไอ้ฟิล์มสู้สู้
ไอ้บ้าไอ้ ดู กินน้ำปัง
อากาศเย็นเย็น
เด็ดพัน
ขวางขวาง เออ ขวางเขาปุ๊บเขาติดกับปุ๊บ แหม นี่นี่นี่
เธอได้ผัวฝรั่ง จากฝรั่ง
นี่ผัวฝรั่งคุณนะ
ยังเคยบินที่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 อันที่ที่
พี่พี่มาห้องพี่
ที่ที่
พี่มายืนฟอนนี่นี่
ที่
ให้กำลังใจ
ลำปังที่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 เป็นเวทปันที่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  ลำปังที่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  ที่แต่
อยากเต้นก็มาเต้นเถอะเบ้าง กำลังใจตัวน้อยๆน้องติกนาเต้นก็เก่ง ร้องเพลงก็เป็น ร้องเพลงร้องเพลง ร้องนะแม่เพลง
อะไรได้
ขอเพลงส้มนำนา ซ้ำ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 กันนะ
ซ้ำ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 นะ
ยัง
อยากเป็นบ่าวฮะเข้าเองจะเรียนมาหากิน
ห้องดังๆนะกว่า ห้องให้มันเป็นโตเป็นขานะกว่า
ซ้ำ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 
นี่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 ขวางอันนี้นี่นี่
ซ้ำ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  ซ้ำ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 น้ำนา อยากเป็นบ่าวฮะเข้าเอ หรือมาละเอ๊ะจะได้ เบิร์อะไรแม่
เอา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 
อยากเป็นบ่าวฮะเข้าเอ
ดูตอนเราเบาบ่แท้ ดอกกระเจียวบางอีกว่าจะคงสิเขา
อยากเกี่ยวบ้านเดียวเลยบ้านดีจ้ะ
ขวางขวาง
ทุกคนตอนนี้เฮาก็หุ่นดินบล็อกแล้วแล้วเนาะหลังจากหุ่นดินบล็อกแล้วก็เฮาสิไปล้างหน้า ล้างหน้านะทุกคน เบิ่งสาวอุบกบอยู่ ไปล้างหน้าคนไปทุกคนไป เฮาสิบ่ได้อาบน้ำเลยทุกคนเฮาสิแบบ ล้างหน้าซื่อๆตอนเช้า มันหนาวอาบแต่ตอนแลง อาบแต่มื้อแลง มื้อเช้าบ่ได้อาบ ทุกคนตอนนี้เราก็ล้างหน้าแล้วแล้วเนาะ ล้างหน้าแล้วแล้วยังแต่แต่งหน้าเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อนเนาะทุกคน ไว้พอกันใหม่ ตอนแต่งหน้าแล้ว จะเอทุกคนตอนนี้แต่งหน้าแล้วแล้วนะจ๊ะ หน้าก็ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็สิไปเกอหมู กับน้องติ๊กนานะจ๊ะทุกคน หนาวหนาวทุกคน
น้าก็เย
หนาวหนาวจังเลย
น้าจังเลย
แต่โซนเฮาไปหา เอ้ยแต่บ้านไปหาโซนกับไก่เติบทุกคน ไก่เติบไก่เติบ โอ้ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดไห้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไก่ก็อ้อมมาท่ากินข้าว นี่ ฮอดแล้วฮอดแล้ว ลงน้องติ๊กหน้า หมูเฮากันนะมาละ มาตอนรับอย่างดี ฮะ
อยากก็จะว่าได้ไอ้หู
มาฝากเพิ่น
อยากก็จะว่าป้าหมู
ไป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 ยัง ไข่ในไม่ตูนะ โอ้น้องติ๊กหน้านี่เนาะพอแล้วก้มไปอันนี้ อืบ ไป เฮไก่ด้วยล่ะ เฮไก่ กุ๊ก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 แล้วว่า กุ๊ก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  กุ๊ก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 
บูเดละ ไปกันเลย โอ้ย เอ๊ะ เฮาแซ่ทงหน้าเฮานะ นี่ มาลงน้ำกะ มาไก่กะหลายไป หมูเนอะ หลายไป เออ ดี ใช่ไหมสัตว์ ขี้ควาย อี สาพี่ นี่น่าจะ เออ
จะเป็นหมดติ๊กหน้า
จะเป็น
เบิ่งนะแม่เบิ่งเอ้ยนะ โอ้มือกลองกับน้องติ๊กหน้าทุกคนเอ้ย
เอ้ย
ฮะ
มือเปื้อนแล้วนะ
มึงเปิ้ลกับล้างเอา
สวยงามแล้ววันนี้มือนะ
สวยนะเลยนะ เจ้ามันถือเลยกว่า ไปมามา มาสิ
โอ้ย สาวผู้ไทยสาวพี่ผู้ไทยเลยค่ะ นะสาวพี่ผู้ไทยคือมือ
เรียบร้อยแล้ว นี่นะ เรียบร้อยแล้วไร
ได้แล้วไป
เรียบร้อยแล้ว
มือ
เมื่อบ่วันนี้
มือ วันนี้ นี่นี่ จะได้เอา สายอะไร จะได้เอาไฟแล้วจะได้เอามือ
ทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้ยันเกลือหมูเกลือไก่แล้วแล้วค่ะพะเดียวเมอร์กับน้องติ๊กหน้าเนาะจักได้ย้อนหรือบ่ได้ย้อนคลิปน้องติ๊กหน้าถ่ายเฮอกับทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะทุกคนว่ามันได้ย้อนหรือไม่ได้ย้อน ไปเมอร์ ติ๊กหน้า ไปสิเด้อ
เมื่อเฮิน
เมื่อเฮิรนขับเป็นบ่รถนะ
ว่าพอเพลเยอร์เอพีครับ
ขับบ่เป็น รถจักรคู่ใจเฮา
น้องติ๊กหน้าก็ขึ้น ขึ้นรถแล้วนะน้องติ๊กหน้าก็ขึ้นทางหลังนะแต่ว่าขึ้นทาง
ตกได้เฮ้ย
ข้างหน้านะอียาเธอจะบ่ขึ้นตกแต่
มาอัปเดตตอนเช้าทุกคนห้องน้ำ อัปเดตห้องน้ำตอนเช้านี่ อีโพนังอีโพยืนเฝ้าอยู่ พ่อมันเยอะแล้วแล้ววันนี้นะ
ยัง
ยังเอ็ดพี่เลยแน่
โอ้ยังเฮ็ดหลังเฮ็ดดินมันยัง เฮ็ดฝาอัดอันนี้ล่ะฝาอัดห้องนี่ล่ะ
ฝาอัดห้องน้ำนี่เนาะ มาเบิ่งทุกคน นี่ประมาณนี้ นี่ นี่ เลือกจับได้นี่ไดโทมโหพูเลย ยังฝาอัดมันเนาะพ่อเนาะแล้วก็ก่อ ไปเบิ่งแม่น้องติ๊กหน้าทุกคนโฮดพัก โฮดพักสวนครัว โฮดพักตอนเช้า นี่ โฮดพักตอนเช้า มีพักพี่เลยแน่น้องติ๊กหน้าแม่น้องติ๊กหน้า
มีผักโบ้แล้วก็ผักหอมแล้วก็ผักกาดผักบ้งทุกคน มันมียังงามปลาเลยมันง่ำเนาะเพราะว่ามันมีแต่หมไม้แถวนี้นะ
มันง่ำเฮินง่ำห้องน้ำเอ้ยห่ำ
ต้นไม้ใหญ่
เรา
ง่ำต้นไม้กับต้นไม้
ง่ำ มีแม่ห่ำด้วยทุกคนง่ำเลย <laughs> ง่ำ มันง่ำมันเลยบ่งามไปเลยพักกันนะ
มันบอกมีแสงแดดนะทุกคนมันก็เลยบ่ใหญ่
แสงแดดเฮาบ่ถึง อันนี้เป็นผักสลัด ผักโบ
ผักสลัดนะนะ
ผักโบผักหอมผักสลัดไอ้ติ๊กหน้า เป็นอะไรไปกับหมูในเอ้ยนะหนาวบ่
ผักบ้องเฮากันเฉพาะตำมี่แล้วนะ งาม
ชิวหนัก
ผักบ้องก็พ่อตำมี่แล้วแม่น้องติ๊กหน้าเว้า
นะทรงมึงน้อยไม่มีหูแล้ว เห็นปะ
นี่ รุดแล้ว อ๋ออ๋อ เอ้ยก็อ๋อก่อนติ๊กนะ เออ ทุกคนสำหรับตอนเช้ามื้อนี้ก็ได้เวะหนึ่งแล้วเนาะทุกคนกะตอนบ่ายๆหรือว่าจักหน้อยนี่นะทุกคนจักหน้อยนี่กับพาเดียวไปตีดินบล็อก แต่ว่าคลิปนี้นะขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะทุกคนยัน ยันทุกคนเบอร์นะ มีแต่ตีดินบล็อกก็เลยไม่ได้เอาลงเนาะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มเอ็ดคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปหน้า